โครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทานครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 ณ เรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีความสุข ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชน ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้ นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรี และประธานกรรมการโครงการ ราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทาน เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ตรวจเยี่ยมหน่วยทันตกรรมพระราชทาน เพื่อให้กำลังใจแก่คณะทันตแพทย์ พยาบาล และจิตอาสา ในครั้งนี้มีผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำกลางบางขวาง เข้ารับบริการรักษาทางด้านทันตกรรม ได้แก่ ตรวจสุขภาพช่องปาก ถอนฟัน อุดฟัน ผ่าฟันคุด รวมถึงรับฟังความรู้ด้านทันตสาธารณสุข และรับมอบชุดทันตกรรมป้องกันจำนวน 500 ราย นอกจากนี้ยังจัดทำฟันเทียมพระราชทานให้แก่ผู้ต้องขังจำนวน 72 ราย ซึ่งโครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทาน ช่วยให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิการรักษา สามารถรับบริการได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียมกันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย อันส่งผลให้ผู้ต้องขังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คณะแพทย์ พยาบาล และเหล่าจิตอาสา ล้วนร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติหน้าที่ เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนมีรอยยิ้มที่สดใส
รากฟันเน่ากำลังบวมมันเป็นอักเสบมันเจ็บมากด้วยนะประมาณ3 ปี 4 ปีได้
3 ปี 3 ทานข้าวก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ค่อยได้หรอก
ดีใจมากเลยที่ได้รับ ทำฟันปลอมครับได้มีฟันใส่ครั้ง
ดีใจมากครับ
ค่ะ
เพราะ เราไม่มีตังค์ที่จะทำด้วยทางบ้านไม่มี
ค่ะ
และทางนี้ให้ได้ มีโครงการนี้มาและเราได้มีสิทธิ์ทำเราก็ ดีใจ
ดีใจ
ก็อยากบอกว่าพวกผมที่ได้รับ พระราชทานอันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมาก ครับที่พระองค์ได้มองเห็นพวกผมที่อยู่ในนี้ซึ่งไม่เคยได้รับมาก่อน แล้วก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญมีสุขภาพแข็งแรงยิ่งยืนนาน ครับ
เพราะรอยยิ้มของผู้รับ คือความสุขของผู้ให้